สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2
สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน ออกเอกสารข่าวชี้แจงกรณีที่มีการเผยแพร่ข้อมูลว่า กพ.ได้รับรองคุณวุฒิจาก CaliforniaUniversity หรือ California University FCE ในสหรัฐอเมริกา โดยระบุว่ากพ.มีอำนาจหน้าที่ในการรับรองคุณวุฒิของผู้ได้รับปริญญา ประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือคุณวุฒิอย่างอื่น เพื่อประโยชน์ในการบรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการพลเรือน สำหรับกรณีวุฒิการศึกษาจากต่างประเทศ กพ.จะพิจารณารับรองคุณวุฒิจากสถาบันการศึกษาที่ได้รับการรับรองวิทยาฐานะจากหน่วยงานที่มีอำนาจตามกฎหมายของประเทศนั้นๆ โดยสหรัฐอเมริกาไม่มีหน่วยงานภาครัฐที่ทำหน้าที่รับรองวิทยาฐานะสถาบันการศึกษา ดังนั้นสถาบันการศึกษาในสหรัฐจึงต้องได้รับการรับรองจากหน่วยงานอิสระที่ไม่แสวงหากำไรหรือองค์กรวิชาชีพ ทั้งนี้สถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาในรัฐแคลิฟอร์เนียต้องได้รับการรับรองจาก The Wasenia College and University Commission หรือชื่อเดิมว่า Western Association of Schools and Colleges จึงจะได้รับรองคุณวุฒิจากกพ.เพื่อบรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการพลเรือนได้ อย่างไรก็ตามกพ.ได้ตรวจสอบพบว่าไม่มีหน่วยงานราชการหรือหน่วยงานใดส่งข้อมูลผู้สำเร็จการศึกษาจาก CaliforniaUniversity ให้กพ.พิจารณารับรองคุณวุฒิแต่อย่างใด และภาพหน้าจอที่ระบุว่ากพ.รับรองคุณวุฒิจากสถาบันดังกล่าวที่ปรากฏในสื่อก็ไม่ใช่ข้อมูลจากฐานข้อมูลของกพ.แต่อย่างใด โดยกพ.ขอสงวนสิทธิ์ที่จะดำเนินการตามกฎหมายกับผู้ที่เกี่ยวข้อง หากมีการให้ข้อมูลที่พาดพิงและทำให้กพ.เกิดความเสียหาย